สวัสดีค่ะ ชื่อหนิงมิลันตีปัญญาลังกานะคะ วันนี้มาเป็นคำพยานนะคะ เพื่อถวายเกียรติให้กับพระเจ้าค่ะหนิงเป็นคนหนึ่งนะคะที่ มีความสัตย์ซื่อนะคะ เรื่องการถวายสิบลดให้กับพระเจ้าตั้งแต่รับเชื่อมานะคะ ก็ได้รับพระพรจากพระเจ้านะคะ คือเห็นการดูแลการปกป้องนะคะ แล้วก็เรื่องเงินเลยค่ะ ที่พระเจ้าช่วยปลดปล่อยเรื่องการเงินในชีวิตและครอบครัวของหนิงนะคะ ก็คือบางเดือนนะคะที่เรามีความรู้สึกว่าเงินเราจะไม่พอค่าใช้จ่ายนะคะ พระเจ้าจะเติมให้เรามาจากเงินที่ทำงาน ก็จะเป็นเงินพิเศษ เงินที่ได้มาจากแบบขายครีม ขายต้นไม้นะคะ แล้วก็ตั้งแต่มกรามาค่ะ ที่หนิงได้รู้สึกว่าพระเจ้าเติมเต็มเรื่องการเงินในชีวิตครอบครัวหนิงมากนะคะ ก็คือหนิงอะค่ะกลับบ้านนะคะ ช่วงปีใหม่นะคะ แล้วก็ค่าใช้จ่ายก็เยอะเนาะในช่วงปีใหม่ก็ให้แม่นะคะ ให้แม่แฟน ค่ะ แล้วก็กลับมาก็คิดว่า พอใช้แหละ แต่ทีนี้ในส่วนของการเงินนะคะ มันก็จะมีเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะนู่นนี่นั่น แต่พระเจ้าค่ะ เติมเงินให้นะคะ อันนี้ขอเล่าก่อนว่า คือหนิงทำงานบริษัทนะคะ แล้วทีนี้ ที่ทำงานนะคะ ตอนแรกอะค่ะ เขาจะเลื่อนพิจารณาโบนัส อาจจะไม่จ่าย ก็คือเราก็รอ 50-50 ก็อธิษฐานขอกับพระเจ้าค่ะ กลับมาจากปีใหม่ค่ะ ภายในแค่1อาทิตย์นะคะ โบนัสนะคะ ทุกคนได้รับคือภายในวันศุกร์นั้นเลยนะคะ ก็ขอบคุณพระเจ้ามาก แล้วทีนี้ผ่านมาอีกสัปดาห์หนึ่งก็ มีเงินพิเศษเข้ามานะคะ อีกก้อนหนึ่งนะคะ ในเดือนนั้นคือแบบ หนิงมีความรู้สึกว่าพระเจ้าเลี้ยงดูชีวิตครอบครัวเราดีมากๆนะคะ ก็เลยมาเป็นคำพยานนะคะ confirm เรื่องการสัตย์ซื่อเรื่องการถวายสิบลดนะคะ ในส่วนของด้านอื่นๆนะคะ พระเจ้าก็อวยพรค่ะ เรื่องสุขภาพนะคะ สุขภาพร่างกายดีขึ้นนะคะ บางครั้งทำงานเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะ ก็วางมือรักษาตัวเอง แล้วก็ไปรับไฟจากอาจารย์ดร.คมเอกนะคะ อาจารย์หน่อยค่ะ แล้วก็ฟัง คำเทศของอาจารย์หมอนะคะ อาจารย์ดา อาจารย์ดร.คมเอก อาจารย์หน่อยนะคะ มีความรู้สึกว่าชีวิตที่เดินกับพระเจ้านะคะ คือเป็นชีวิตที่พบสันติสุขทั้ง ภายนอกแล้วก็ภายในค่ะ อยากขอบคุณพระเจ้าค่ะ ถวายเกียรติให้กับพระเจ้าค่ะ
ผมอยากจะหนุนใจผู้ที่ไม่เชื่อพระเจ้าให้มาเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์นะครับ อยากหนุนใจถ้าท่านรู้ตัวว่าท่านเป็นคนบาปเคยทำผิดพลาดมาในอดีตและอยากต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิตของท่านกลับใจ และยอมมาเป็นลูกของพระเจ้านะครับอธิษฐานว่าตามผมข้าแต่พระเจ้า ลูกขอมอบชีวิตของลูก ให้แก่พระองค์ กลับใจจากความบาป ขอเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตลูกณบัดนี้ มาเป็นจอมเจ้านาย มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอด ลูกจะเดินตามพระองค์ และรับใช้พระองค์ ขอพระองค์ดูแลลูก จัดสรรหาปกป้อง นำทางลูกด้วย ช่วยลูกให้เติบโต ในทางของพระองค์ ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน แสดงความยินดีด้วยนะครับ หวังว่าพี่น้องจะพบโบสถ์ที่ดี ไปนมัสการพระเจ้าไปรับใช้พระเจ้าเติบโตในทางของพระเจ้านะครับพระเจ้าอวยพรครับ